ครับผม
แต่เขาไปขาแมลงโดนนี่ดอกเขาเมิดเลย
ครับ
<laughs> เพิ่งมาตอมให้บ่ได้ผสมพันธุ์กันดอก
สิถามให้พี่น้องเพิ่นได้ฟังเบิ่งว่าไอ้วิธีการปลูก วิธีการดูแลรักษาแล้วก็เฮ็ดจั่งใดสิได้ผลผลิตแบบนี้นะ เดี๋ยวสิพาหายางเบิ่งเจ้าของเพิ่นครับ มื้อนี้ผมพามาบุก สวนบักแตง แตงล้าน นะครับ สวัสดีครับ ช่องห้วยกระโดดนะครับ มื้อนี้พามาเบิ่ง สวนบักแตงล้าน แตงกวาแตงล้านนี่แหละครับ แต่ก่อนอื่นต้องหาเจ้าของเพิ่นก่อน แล้วน่าสิเก็บอยู่ทั้งพุ่นละมั้ง พี่ <laughs> หดน้ำอยู่พี่ แตงล้านกำลังเป็นหน่วย น่าสิมาขอทายสวนเนี่ยครับ
สานี่แล้วก็หดน้ำหดทามันธรรมดา
ครับอันนี้เราก็อยู่กับเจ้าของสวนเพิ่นนะครับ
อยู่กับของสวนที่มักสภาพแบบไหน
ครับ
เขาก็ต้อง
น้าซื้อหยังก็ครับ
ถ้าก็ซื้อเล่นก็
ซื้อเหรียญนั่นแหละ
ซื้อเล่นก็ซื้อจ้อยนั่นละ
ครับน้าจอยเนาะ นี่ก็สวนนี่ บักแตงล้านบ่ครับ
มาแตงล้านแตงล้านแตงไงกำลังจะได้เก็บ
แตงล้านเนาะ
3-4 มื้ออะ
ครับ
ได้ไป
ใส่เบิ่งหน่วยมันก่อน
อยู่ ตันกว่า
โอ้ นี่เนาะกำลังเป็นหน่วยแล้วครับ ก็น่าเก็บไปแล้วบ่หรือจังได
เก็บไปแล้วเก็บมื้อเช้านี้
อ๋อก็คือแตงต้องเก็บตอนเช้าเนาะ
เก็บก็ต้องเก็บตอนเช้าแตง
ครับ
ยามมื้อแลงมันก็เก็บบ่ได้เอาไว้ให้มันใหญ่เป็นคนละรุ่น
ครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็สิถาม ให้พี่น้องเพิ่นได้ รับข้อมูลนะมาทางนี้ก็ได้ครับห้องนี้ก็ได้อ่ะ
นี่ละ ยามมื้อแลงเราก็มาเบิ่งดูแลมันถ้าสนใจกับมันเราก็ต้อง ดูแลรักษาของมัน
ครับ
ผักก็กำลังสิขึ้น กำลังสิได้ใหญ่นะเดี๋ยวนี้มันกำลังขึ้นนะเห็นบ่ตาข้างมันกำลังสิขึ้นถึงข้างของมัน
ครับ ก็คือสิถามให้พี่น้องเพิ่นได้ฟังเบิ่งว่าวิธีการปลูก วิธีการดูแลรักษาแล้วก็เฮ็ดจั่งใดสิได้ผลผลิตแบบนี้นะ เริ่มจากการปลูกนี่ก็คือเตรียมดินบ่ครับเตรียมเป็นร่องบ่
เริ่มจากการปลูกแล้วก็ต้องไถที
ครับ
เราก็ยกร่อง ยกร่องให้มันเสมอกันเฮ็ดร่องระยะนี่ละประมาณเมตรหนึ่ง
เนี่ยเนาะครับเนาะแบบนี้เนาะ
เมตรกว่าๆนี่ นี่ละยกร่องแบบนี้ละก็พยายามเอาคลุมผ้าถ้าเราบ่คลุมผ้าเขาสิ
ยกร่อง คลุมผ้าพลาสติกวะ
หญ้ามันอิหยังมันสิเกิด
อ๋อก็คือคลุม
วัชพืชมันสิเกิดหลาย
ครับ
แต่วัชพืชมันเกิดหลายเฮาก็สิโอ้บ่มีเวลาได้หยุดได้หย่อน
ครับ
เฮาก็ต้องมาถอนหญ้าถอนอิหยังของมันหลาย
ครับบัดนี้การปลูกนี่คือใส่เม็ดปลูกเลยบ่ครับเนี่ย
ถ้าเฮา ใส่เม็ดปลูกเลยลงหลุมระยะพื้นของมันก็คือมาตรฐานของมันนี่คือผ้าคลุมก็เฮ็ดสำเร็จมาให้แล้ว
อืม ครับ ใส่เม็ดปลูกเลย
เฮาก็ต้องปลูกตามช่อง
บ่ได้ว่าเพาะใส่ก็
บ่ นอกจากเฮาปลูกแล้วปุ๊บ
ครับ
ปลูกแล้วเฮาเหลือจาก เมล็ดมันเฮาก็ต้องเอาไปเพาะไว้เพราะว่าอย่างว่าเฮาเพาะไว้ปุ๊บ
ครับ
การเกิดของมันสิบ่เท่ากันมันบ่ล่ะหม้องใดมันบ่เกิดเฮาก็ได้เอาซุมเฮาไปเพาะ
ครับ อ่า เอามาเสริม
ซุมเฮาไปเพาะเฮาสิมาเหน็บหม้องใดมันบ่เกิดมันจะได้เสมอกัน
อ๋อครับ บัดนี้ระยะต้นที่มันขึ้นล่ะครับต้น
ระยะ ต้นมันขึ้นนี่ก็นี่ล่ะเฮ็ดตะกงตะข่ายเฮาขึ้นระยะต้นมันขึ้นจาก
เดี๋ยวไอ้นั่นข้างมันก่อนเนาะ
นี่ข้างมันเฮ็ด
อันดับแรกก็ต้องเฮ็ดข้างนี่เอา
นี่ล่ะ
เฮ็ดข้างก่อน
เฮ็ดข้างมันก็ซักลักซักหยังเอาตะข่ายมาเกาะ
แล้วก็ใส่ตะข่ายนี่เนาะครับเนาะ
นี่แหละ
ใส่ข่ายให้มันก่อขึ้นเนาะ
เกาะข่ายมันเกาะขึ้น
บัดนี้ ต้นมันนี่ ปลูกดนปานใดครับมันจังสิออกดอกออกหน่วยจังซี่
35 มื้อเฮาได้เก็บเลย
อ๋อ35มื้อครับ
35 มื้อเฮาสิได้เก็บ
ครับ35มื้อมันก็ไต่ขึ้น เฮาปล่อยมันไปตามธรรมชาติหรือว่าต้องจัดการมันครับ
เฮาต้องจัดการตัวใดมันบ่ขึ้นเฮาก็ต้องมาซอยเหลือมัน
ก็คือเอายอดมันขึ้นพิงตะข่ายไว้
เอาต้องยอดมันขึ้นตะข่ายไปไว้ถ้าเฮา
อ๋อ ครับ
ถ้ามันแตกมันหนานมันก็แตกกิ่งแตกหยังมันหลาย
ย่างไปเรื่อยๆก็ได้ครับ
ถ้ามันแตกกิ่งหยังหลายๆจังซี่นะ มันซอยเหลือเจ้าของขึ้นบ่ได้นี่เฮาก็ต้องสามารถเก็บขึ้นมาซอย
ครับ พาพี่น้องเพิ่นย่างชมไปเรื่อยๆ
นี่มันก็กำลังเป็นหน่วยจังซี่นะ
ครับ แม่น
นั่นนะ
บัดนี้พอมันออกหน่วยแล้ว30เท่าใดก็30มื้อ
35 มื้อเฮาก็เริ่มได้เก็บแล้ว
35มื้อออกหน่วยครับ
ตามได้เก็บ
บัดนี้หลังจากที่มันออกหน่วยแล้วโดนเก็บไปได้อีกโดนบ่ครับ
อยู่กันกับการเฮาให้น้ำดูแลให้น้ำมันดีๆ
อ๋อครับ
ถ้าให้น้ำมันสม่ำเสมอก็เก็บได้เป็นบัก20 มื้อพุ่นละ
ครับ คือเก็บไปต่อเนื่องซุมื้อ
เก็บทุกมื้อ
ครับ
20 มื้อหรือหลายกว่านั้นอีก
ครับอันนี้แตงล้านเนาะ
ถ้าเฮารักษาดีแตงล้าน
ครับ
อันนี้เก็บมาได้ จักมื้ออาทิตย์เดียวนี่
ครับ
อันนี้ มันเก็บมาได้อาทิตย์หนึ่ง
แล้วการฉีดยาให้ฮอร์โมนหยังพวกนี้ล่ะครับมีแหน่บ่
ยาให้ฮอร์โมนก็ให้ปุ๋ยไอ้เฮาให้ใบมันธรรมดาเฮา
อ๋อคือบ่ให้หลายเนาะ
บ่ได้ให้หลาย
เนี่ยสังเกตใบนะครับพี่น้อง
ให้สังเกตใบสังเกตนี่อันนี้มันเป็นฝนตกใส่มันเป็นรา
นี่ บ่ก็คือคันฉีดยาหลายมันก็สิบ่เป็นจังซี่เนาะ เพราะว่าอันนี้ก็คือปล่อยตามธรรมชาติให้มันมี
ปล่อยตามธรรมชาติถ้าเฮาฉีดยาแต่รักษาโอ้คักมันก็สิบ่เป็นหยัง
แต่มันก็ดูแลรักษาง่ายอยู่แม่นบ่ครับ
อันนี้ก็ อันนี้ใบโคนมัน
ครับ
ใบลางเบิ่งสังเกตเบิ่งเฮาบ่ต้องสังเกตเบิ่งใบมันนี่มันเหลืองหลายแม่นบ่ล่ะ
ครับ
เบิ่งยอดแตงเนี่ยมันสิขึ้นข้างเนี่ยเบิ่งยอดมันสิยืดยืดขึ้นอย่างเดียวใบมันนี่มันสิสลัดทิ้งหมด
ครับ อ๋อก็คือเบิ่งสังเกต ที่ปลายมันเนาะ
ปลายมันสิยอดมันเนี่ยมันสิขึ้นข้างอย่างเดียว
อ่า ครับ น่ะนี่มองนี่แป๊บนึงครับไอ้ระบบน้ำ
นี่ระบบน้ำของเฮาเฮาก็ต้องทอ
ก็คือจั่งซี้เนาะ
ระบบน้ำแบบนี้
ก็คือว่าง่ายๆปลูกเฮ็ดการเกษตรนี่มันเลี่ยงบ่ได้ที่บ่ใส่น้ำ
เฮาต้องเปิด โอ้เฮ็ดการเกษตรเลี้ยงบ่ได้การใช้น้ำคือระบบใหญ่เลย
เพราะฉะนั้น หลักๆครับ
น้ำ
<laughs> หลักๆต้องมีน้ำเนาะ
มันหลักมันก็คือน้ำ
ครับ
ถ้าเฮาบ่มีน้ำแล้ว
เสร็จ
บ่ต้องเลย <laughs> ทางเฮ็ดนานี่มันเฮ็ดยากว่าที่นี่น้ำเฮาก็บ่พอ
<laughs> หลักๆก็คือ เนาะ ครับ
น้ำมันก็แห้งเอาแห้งเอามันแล้ง
อืมครับ
เกิดมาเป็นปีปีนี้ก็ฝนตกอยู่ทีเดียว
นี่ก็ อ่า ครับ <laughs> นี่ก็
<laughs> น้ำจักสิมาแต่ไสแล้ว
ครับนี่ก็มีหน้าแล้วเดี๋ยวเดือนหน้าก็เมษาแฮ่งแต่สิหนักไปเก่าต่อเก่าเออถ้าฝนอย่างเดียวครับ
หางสิหนักไปอีก ช่วงนี้ เฮาเฮ็ดบ่ทันช่วง
ครับแต่เกษตร
ถ้าเฮ็ดทันช่วงทันฤดูของมันนี่ราคามันสิขึ้นดีกว่านี้อยู่
อื ม ครับ
นี่ช่วงนี้คือเขาว่าปลูกนี่เขาปลูกใหม่ๆนั่นช่วงนั้นบัดทีนี้หลังจากเมษาสงกรานต์ไปแล้วเขาสิได้เก็บ
ครับ
บัดทีนี้เขาบอกว่าหลังนั้น มัน คนเข้าเมืองหลาย นักเรียนก็เปิด
ครับ
มันก็ ขายได้ราคาดีอันนี้โรงเรียนเขาก็หยุดหมด
ไอ้ จักไรครับเนี่ยที่นาเฮ็ดเนี่ย
โอ้อันนี้เฮ็ดนำกันสองเจ้ามันมีอยู่4ไร่
4 ไร่ทั้งหมด
4ไร่ทั้ง 4ไร่2งาน
อืม พื้นที่ทั้งหมด4ไร่เนาะครับ
พื้นที่
ปลูกแตงล้านหมดเลย
พื้นที่ 4 ไร่แทงล้านหมดเฮ็ดกับผู้ซอยเขานั่นแหละ
อ่า ฝั่งนี่ก็เป็นไอ้
ปลาลำไย
อ๋ออันนี้ครับ
ปลาลำไยของลุง
ครับ
แต่เพิ่นก็กำลังสิแต่งกำลังเสร็จหยังกำลังสิเอายอด
4 ไร่นี่เก็บตอนเช้าได้จัก โลครับที่มาเก็บ
เก็บตอนเช้ามื้อเช้านี่ก็ได้อยู่
ของเช้านี่ไหม <laughs> ค่ะเอามาเช้านี้เลยล่ะ
300-400 โล
โอ้ครับ ไอตอนนี้เราก็มาประมาณ4-5 โมงแลงแล้วเนาะ
4-5 โมงแล้วก็บ่เบิ่งสวนจังซี่เรามาเบิ่ง
ตอน อากาศเย็นๆครับผม
อากาศมันก็เย็นไปนำ
นี่คือแตงล้านนะครับแล้วเวลามันออกดอกเลยนะเราต้องผสมให้มันบ่มัน
โหเฮาก็ต้องบ่ได้ผสมเฮาสิฉีดนมฉีดกาแฟฉีดกะทิแดงฉีดหยังก็ได้ให้แมง
ปล่อย อืม ครับ
เพิงอะมาซอย
อ๋อบอกง่ายๆคือเราล่อแมลงมาให้มันผสมพันธุ์ให้
<laughs> รอแมลงมา ผสมพันธุ์ให้
อ๋อไอ้ที่ฉีดนี่คือ
เอาเพิงเอาหยังมาเอาเพิงเอามีมเฮามาแล้วล่ะเฮาไปฉีดของหวานให้มันมันก็มาเจาะอันบ่ล่ะ
อ๋อครับ เออ เออเทคนิค
มันก็โอ้ยก็เต็มป่าแล้วยามมื้อเช้า
แม่น อ๋อเทคนิคคือใส่สูตรธรรมชาติ
เฮาก็ใช้สูตรธรรมชาติของเฮา
คือการเอา
นั่นแหละเฮาเอานมเอาหยังของหวานของหยังเรามาฉีดให้มันล่อให้มันเพิงมาเจาะมาตอมไป
น้ำตาลน้ำหวาน นะ ครับอืม ผมนึกว่าสิเฮ็ดคือแตงโมนะแตงโมเขาสิเอาไป
บ่ ตอบเฮ็ดคือแตงโมมันก็บ่คือกันแตงโมมันสิ
จิ้มกันนะ อืมครับ
ง่ายเพราะว่ามันบ่ได้เฮ็ดร้านแบบนี้แตงโมก็สิคุมไปนำพื้นอันนั้นเราได้เกี่ยวมันบ่ยาวปานนี้นะ
ครับ ออกซุมื้อเก็บซุมื้อเนาะไปย่างไปเบิ่งอีกจักหน่อย
อันนี้มันก็เก็บซุมื้อถ้าได้เก็บคือเก็บทุกมื้อ
ครับ
อันนี้แตงบ่ทันได้หลายเนี่ย
อืม
มันเก็บแค่ จักมื้อว่า4มื้อ
โอ้
เออ4มื้อล่ะ
หน่วยส่ำใดเก็บได้ครับเนี่ยลอง
เออว่าพื้นหน่วยมันเฮาเก็บ
ประมาณข้างในก็ได้นะ เอาเป็นตัวอย่างจักหน่อยจักหน่วยนึงก็ได้ บ่ต้องเด็ดมาก็ได้ครับเดี๋ยวผมเบิ่งในนั้น
นี่เห็นบ่ยามมื้อเช้าเฮาสิได้เก็บเลย
อ๋อก็คือมื้ออื่น
นี่
อันนี้ได้เก็บแล้ว
ได้เก็บแล้ว
ครับ
นี่
หน่วยใหญ่เลยครับนี่
นี่ละแตงล้านก็ต้องลักษณะแบบนี้นี่
โอ้ งามครับงาม
มันก็จั่งซี้มันสิได้เก็บก็แบบนี้
อืม ครับ แม่นแม่นงามงาม บัด
สมบูรณ์แบบนี้แล้วมันก็สิได้มื้ออื่นก็สิได้เก็บพอดียามมื้อเช้ามื้อเช้า
นี้คันเฮาได้ผลผลิตจั่งซี้แล้ว อีกโดนบ่ครับจั่งมันจั่งสิ หมดนั่นนะแบบ หมดประสิทธิภาพ
นี่อยู่กับการรักษากัดกับให้น้ำของเฮาเท่านั้นล่ะ
2 เดือนได้บ่
มันสิบ่ได้อยู่2 เดือนดอกมันสิได้อยู่ประมาณจัก20มื้อ20กว่ามื้ออะ
อืมครับ
ที่เฮาเก็บนี่ได้สามารถได้อยู่20กว่ามื้อ
ครับ อืมของน้านี่ปลูกคือชุดเดียวกันหมดเลยบ่
ชุดเดียวกันหมดพร้อมกันหมด
อ๋อก็คือรวดเดียวเทื่อเดียวเลยอืมครับ
รวดเดียวทีเดียว ปลูกพร้อมกันเพราะว่ามันเฮ็ดนำกันสองเจ้าแม่นบ่ล่ะ
ครับอืม
เฮาก็แบ่งที่กันคนละครึ่งเฮาก็เฮ็ดไป
<chuckles>
น่ะยอดมันเดินดีเพิ่นว่ามันท่วมล้านหมดแล้วหูมันขึ้นสมบูรณ์ <laughs> นั่นน่ะ
อ๋อนี่เนาะ เบิ่งหม้องยอดมันเนาะ ครับนี่
เบิ่งยอดมันน่ะมันขึ้นเต็มล้านหมดแล้ว
จั่งซี้นะครับนี่ การวิธีการเบิ่ง
นั่นเบิ่งแต่หน่วยมันจังซั่นมันได้ขึ้นนั่นมันทางงาม
<chuckles> เออข้างในนี่หน่วยหลายนี่เห็นหน่วย
เออมันอยู่ข้างนอกมันบ่เห็นหน่วยดอกข้างนอกมันใบคุ้ม
แม่น <chuckles> แม่นแม่น
เฮาตัดแต่ข้างใน
นี่เนาะโอ้ครับ
ข้างในมันหลายเพราะว่าข้างในเฮาตัดใบมันออก
แม่น
มันสิเหลียวเห็นหน่วยเวลาเฮาเก็บเฮาเก็บเข้าข้างในเด้อบ่ได้เก็บข้างนอก
อา ครับ
นั่นล่ะย่างร่องนั่นล่ะเฮาเป็นคนเก็บ
อืม
เอามาเก็บข้างนอกมันใบคุ้มหมดบ่ค่อยมีหน่วย
แล้วพันธุ์ที่ใช้นี่ครับพันธุ์ที่ปลูกนี่พันธุ์หยัง
เอ้ามันพัน
ที่น้าเอามาปลูกนี่แหม มีชื่อบ่
มันก็มีอยู่แต่มันหั้งเป็น อิหยังวะ
หรือว่าทั่วไปซื้อตามตลาดนี่บ่
บ่มันก็เป็นตาสอนแดงเขา
อ๋อสอนแดง
สอนแดง
ครับอืม หน่วยใหญ่หน่วยใหญ่ครับ
มันเป็นสอนแดงเขามาปลูก
อา เอาก็ได้ข้อมูลครบถ้วนอยู่นะครับมื้อนี้ นี่ก็อีกหน่วยหนึ่งนี่โอ้งามงาม
นั่นล่ะ <laughs> แต่มันอยู่ข้างนอกเขาสิเหลียวบ่สามารถเหลียวเห็นปานใดดอกแต่เขาเข้าไปข้างในไปในร่องพุ่นมันสิหลาย
ครับ แม่น แม่นครับอืม
หน่วยมันกำลังสิขึ้นนั่นจังซั่นเห็นบ่หน่วยส่ำข้อขวดส่ำไอ้นี่
เออแม่น โอ้งามอยู่ วันนี้ลงทุนหลายบ่น่ะคิด
เนี่ยสรุปแล้วก็
เอาจั่งซี้ก็ได้คิดว่าการลงทุนกับการเฮ็ดนี่คุ้มค่าต่อการเฮ็ดบ่
มันก็ต้องคุ้มค่า
เนาะ
มันก็ต้องได้ผลผลิตหลายกว่าเราลงทุนเราจั่งค่อยเฮ็ดได้อยู่ได้แม่นบ่
ครับ อืม อา
อันนี้เราลงทุนไป 20,000อย่างน้อยๆเถาะมันอยู่กับราคาคือกันเด้
ครับ ครับผม
ถ้าราคามันขึ้นไปปั๊บ แต่มื้อนี้ก็บ่ได้ถามแม่บ้านเขาเอามาให้ว่าได้ราคาเท่าใด
ครับอืมอันนี้ผมก็สิแนะนำให้พี่น้องที่เบิ่งทาง YouTube เนี่ยเพิ่นได้เห็นว่าห้วยกระโดดบ้านเรานี่
นั่นล่ะ
มีของหลายอย่าง
มีหลายอย่างผักล้านผักหยังเราก็มี
มี ครับมีการเกษตรทุกอย่าง
ลำไยจั่งซี้มันก็มี
อา ครับ
เขาก็เฮ็ดไปหมด
เผื่อเพิ่นอยากสิเข้ามาเที่ยวเล่นเผื่อเพิ่นอยากสิมาหาซื้อสินค้านะพ่อค้าอยากได้สินค้าแบบด่วนๆเร็วๆจั่งซี้เข้ามาหมู่บ้านเรามาเบิ่งได้ เนาะ
แม่น
<laughs> ผมก็ว่าก็เลยถ่ายทอดออกหม้องนี้ออกไปเพิ่นได้เบิ่ง
ในช่วงนี้บ่มีคำว่าฆ่าแมลงให้แต่ฮอร์โมนให้สมบูรณ์แบบให้เพราะว่าช่วงเป็นดอกนี่เฮ็ดจั่งใดก็ได้ขอให้แมลงมาตอมดอกมัน
ครับ อื
<laughs> ให้มันผสมพันธุ์ไป
มครับ ใส่เทคนิคคือสูตรธรรมชาติ
เทคนิคเฮาสิฆ่าแมลงบ่ได้เด้
ครับ
มันเหม็นเด้แมลงมันสิบ่มาตอมดอกตอมหยังเฮาเด้
อืม ครับ อ๋อแม่นแม่นเออ
แต่เฮาอยากฆ่าแมลงบ่ได้
ก็คือสิใส่ยาฆ่าแมลงบ่ได้เพราะว่าคันแมลงบ่มาเกสรก็บ่ผสม
บ่ได้ เกสรก็บ่ผสม
อืมแม่นครับครับเทคนิคนี้
นั่นแหละ มันก็ต้องไปแบบนั้น
บัดนี้ก็เลยได้ความ ว่ายาบ่ต้องใส่หลาย
ยาบ่ต้องใส่หลาย
ใส่แต่ฮอร์โมนบำรุงเอา
ใส่ฮอร์โมนบำรุงใบบำรุงยอดให้ยอดมันเดินมันหยังไปฆ่าแมลงห้ามเลย
เนาะ ครับ อืม
เพราะว่าเป็นดอกแมลงสิบ่มาตอม
เทคนิคครับเนี่ย ครับผม
ถ้าเฮาไปฆ่าแมลงโดนนี่ดอกเฮาหมดเลย
ครับ
<laughs> เพิ่งบ่มาตอมให้บ่ได้ผสมพันธุ์กันดอก
แม่นครับ
<laughs> บ่ได้เกสรอิหยังมันเลย
อันนี้ก็จากเจ้าของสวนนะครับเฮ็ดจริงทำจริงอยู่ที่บ้านห้วยกระโดด นี่แหละครับ คันพ่อค้าแม่ค้าหรือว่าเพื่อนๆทั้ง YouTube อยากสิเข้ามาเบิ่ง งานห้วยกระโดดก็มาบ่ยากนะครับอยู่อำเภอสนามชัยเขต จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ทั้งนี้ก็ 100% ครับการเกษตรเฮ็ดทุกอย่างเนาะบ้านเฮา
แม่นเฮ็ดเบิดทุกอย่างมีหมดทุกผัก
บ้านเฮามีหยังแหน่มีบักแตง
มีแตงมีบวบงู
ครับ
บวบหอม
ครับ
น้ำเต้า
ครับ
แหมมันก็มีหลายๆลำไยก็มี
บักลำไยก็มี ไอ้บักพร้าวก็มี
มะพร้าวมันก็มี
ครับ ทุกบักมี่ก็มี
มีหมดแหละทุกอย่างก็ได้ปลูกได้อยู่ได้กินกัน
แม่นครับ
เฮาเฮ็ดพวกผักพวกหอมมันก็มีหมด
เนี่ย ผัก ผักสวนครัวนี่มีอยู่แล้วเพราะว่า
มีหมดผักสวนครัวเฮ็ดกินทุก
ปลูกกันหลายแปลงอยู่เห็นอยู่
แม่นอยู่ นั่นแหละ
เนาะ
เฮาเฮ็ดช่วยเหลือเพื่อในครอบครัวของเฮา
มื้อนี้ก็ขอบคุณน้าจ่อยนะครับที่มาให้ข้อมูลเกี่ยวกับสวนแตงล้าน
อย่าไปซื้อหลาย
นี่ก็ขอบคุณมากครับผม
ครับผม